ความต้องการในการจับมือสูงมากอันนี้นะฮะ นะ จับมือ น้องรู้ไหมครับว่าตั้งแต่ตรงนี้ไปตรงนี้เนี่ยพี่ว่าประมาณสัก100 เมตรได้นะฮะ กว้างใหญ่มากจริงเวทีนึกว่าวิ่งมาราธอนอยู่นะ ฮะ ขอขวดน้ำ มีการไหว้ด้วยขอขวดน้ำ โอ้ยไม่ให้ก็ต้องให้นะ ให้ด้านนี้ให้ด้านนี้ วันนี้มาเรายังไม่ได้เต้นกันเลยนะฮะ เรายังไม่ได้เต้นกันเลย ไหนมีใครอยากเต้นบ้าง ใครอยากโยกบ้าง ใครอยากกระโดดบ้าง พร้อมหรือยัง เพราะฉะนั้นเราไปมันกันเลยดีกว่าครับ ใจเธอจึงได้ ใจเธอจึงได้ เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งกอดก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งคงรู้ไม่คนเดียว บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ยิ่งเธอไม่เคยให้แต่บางทีเหมือนไม่มี ที่เขาที่พยายามไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง อย่าทำให้รักที่มันหลงเรามันรักฉันต้องหลับไม่ทันได้ที่หวังไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจข้างใน จะทิ้งออกไปเพราะกลัวมันอ่อนไหวอย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบอย่าทำให้ความตลอดคิดมาผิดพลาดแล้วเธอจะว่ายังไง ก็คนมันใจง่ายคนไรชอบคนง่ายอย่าเลยเธอฉันว่าอย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆเธอรักฉันเหมือนกัน แล้วว่ากันไป อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดว่าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเมื่อเธอไม่เคยตลอดก็เธอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง
เอาไหนขอเสียงคนใจง่ายหน่อยแล้ว อยากให้ทุกคนไปโยกไปสนุกด้วยกันนะจ๊ะ ใครมีพื้นที่เต้นใครมีพื้นที่โยกโยกได้เลย
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว รักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดว่าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเมื่อเธอไม่เคยตลอดก็เธอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง